วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะกลับมาเยือนถิ่นเก่าของเบลนะคะขอเสียงชาวสิงห์คอมเพล็กซ์ดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะโอเค รู้สึกเราจะแบ่งกันเป็นโซนๆนะเดี๋ยวเราจะเรียกว่าโซนฝั่งซ้ายกับโซนฝั่งขวานะเดี๋ยวเราจะมาประชันเสียงกันสักนิดหนึ่งนะโอเคนะโซนฝั่งซ้ายพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะโซนฝั่งซ้ายขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะโอเคโอเคโซนฝั่งขวาเราเราเราได้ยินแล้วใช่ไหมคะเอานะเราสู้เขานะคะโซนฝั่งเป็นไงนะซ้ายขวาโซนฝั่งขวาขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะโอเคสุดยอดมากวันนี้ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเจอเบลครั้งแรกใครเคยเจอเบลครั้งแรกบ้างคะข้างหน้านี่ไม่ใช่แน่นอนนะคะแต่เป็นว่าตึกสิงห์นี้เป็นครั้งที่น่าจะครั้งที่สองเนาะใช่ที่เราได้มาเล่นนะคะโอ้สามเหรอคะโอ้โอเคค่ะรู้มากกว่าหนูเองนะคะเพราะว่าหนูไม่ค่อยจำอะไรนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเบลจะมามีความสุขกับทุกคนนะคะใครร้องเพลงไหนได้อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะคะสำหรับเพลงต่อไปนี้นะเป็นเพลงเศร้านะคะแล้วก็ที่จริงแล้วเบลไม่ค่อยอยากร้องเพลงเศร้าในวันนี้เลยนะแต่ว่าคิดว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงอายุไหนเราก็จะเคยตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะจนบางทีเราก็เผลอ crazy ไปกับเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะแต่สุดท้ายวันหนึ่งเราก็เลิกกับเขาไปนะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะเราก็แอบหวังลึกๆว่าเราก็อยากจะให้เขากลับมานะแต่พอวันหนึ่งที่เขาก็ไปมีชีวิตใหม่ของเขาเราก็มีชีวิตของตัวเองนะเราก็รู้สึกว่ามันก็คงดีแล้วแหละที่ตอนนี้มันจบแบบนี้แต่สุดท้ายเขาดันกลับมานะคะถ้าใครร้องเพลงนี้ได้อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องแบบสุดเสียงเลยนะมากลับมาเพื่อบอกลาแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลากลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจโปรดเธอช่วยกลับไปจะไม่ได้รักกันเหมือนเดิมได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่แล้ววันนี้เธอทำไมถึงกลับมาหากันมาทำให้รู้สึกว่าสำคัญให้เราเกิดความสัมพันธ์พอฉันลองคิดใครก็กลับไปหาเขา กว่าจะลืมเธอมันยากรู้ไหมแล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อบอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ เธอช่วยบอก ทำให้ได้รักกันเหมือนเดิม Just say goodbye and leave this all behind. เรื่องราวดีๆมากมายของเรา If you walk out, please don't turn back around. ให้ลืมในความว่างเปล่า และกับน้ำตาความทรงจำที่ฉันเก็บฉันเก็บกลับมาทำลายหัวใจของฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอดโอ้ เธอต้องการแค่สัมผัสสัมผัสแต่เธอไม่เคยคิดว่าเรานั้นสำคัญสำคัญทำได้เพียงจะจำและลืมมันไป ทิ้งไว้เพียงในใจ แล้วก็เลิกกันไป ซ้ำซ้ำแล้วเธอจะ เธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อบอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยบอก ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ฉันเจ็บฉันเจ็บพยายามจะลืมภาพเธอตลอดคำที่เธอเคยบอกตอนที่เราเคยกอดโอ้ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยบอก ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ ขอเสียงให้กับ guest วันนี้ของเบลนะคะจัสมินนิก้าค่ะ